มาคนเดียวก็ได้ จองตึงเต็นท์ตึงนี่ก็ได้แล้วเตรียมเครื่องนอนมา โอ้โห ถ้าใครมาวันนี้นี่แบบ โคตรคุ้มบอกเลย โอ้ย
อยู่บนถนนวะ
เมาโทรศัพท์นะ
เมื่อพูดของเป็น ฝนตกม่วน
ฝนตกกระม่วนแผ่มแบบ เนี่ยถ้าเต็นท์ลายๆนี่เป็นเต็นท์อุทยานเช่าเต็นท์เขา เนี่ยเต็นท์ลายๆนี่เป็นเต็นท์อุทยาน เช่าของเขาแล้วก็เตรียมเครื่องนอนมาเอง <coughs> หรือจะเอาเครื่องนอนเขาก็ได้
วันหลังผมแล้วค่อยมาเที่ยวใหม่ว่าไหม
โอ้โห
เนาะ
<coughs> จุดชมวิวม่อนสน พอให้เต๋อเหรอ เอาเสื้อออกเหรอ <laughs>
ถนนในเขาขึ้นมาดู
นั่นกะ
ใช่แล้ว น่ะ เลี้ยวโค้งไปโค้งมา
นี่เขาหามอมอามก็ตึงครับ
เขาไปตัดหญ้ามัน
อ๋อ
มาออดกับแอม ไอ้โทรหาออดตะกี้ แม่ส่งแอมมาตัดหญ้าให้อีนี่
วันไหนเราก็จะ
บึดบกอะ
ลงไปเวลานี้ยังทันอยู่ ลงไปเวลานี้ก็ยัง